โตโน่ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเมื่อวานเจ้าตัวโพสต์บอกเสร็จสิ้นการฝึกซ้อม เตรียมเก็บกระเป๋าไปนครพนม ซ้อมวันสุดท้ายเสร็จสิ้นอีก4 วันคือของจริง ขอบคุณ เงินบริจาค5 ล้านบาทแล้ว เป็นแรงส่งเป็นกำลังใจตั้งแต่ยังไม่เริ่มไหว้ ในโครงการ1คนไหว้แล้วก็หลายคนให้ หลายท่านอาจจะไปแซว1คนไหว้หลายคนห้ามไม่ใช่ ชื่อโครงการก็คือ
หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ค่ะ
โตโน่บอกอีก4 วัน เราก็จะรู้มันจบลงแบบไหน เราจะช่วยร่วมกันช่วยคุณหมอคุณพยาบาล ปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนรักและดูแลแม่น้ำของเราได้มากน้อยแค่ไหน การกระทำของทุกคนทั้งไทยและลาวนับจากนี้จะเป็นคำตอบเด้โตโน่บอกเลย การกระทำเราทุกคนจะเป็นคำตอบ ส่วนประเด็นเรื่องกรณีเอกสารสรุปการประชุมของจังหวัดซึ่งเผยแพร่ออกมาที่เราเมื่อวานนี้นำเสนอไปเนี่ยหมวย จะเห็นเลย จัดรถพยาบาลหน่วยงานไหน รถพยาบาล จัดรถพยาบาลนี้อะไรยังไงจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิหน่วยงานไหน จัดเตรียมรถกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วหน่วยงานไหนประสานเรือกู้ชีพหน่วยงานไหนสนับสนุนอาหารว่างเครื่องดื่มสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจัดเตรียมอาหารกล่องหน่วยงานไหนจัดเตรียมสถานที่จัดเก็บเรือจัดเตรียมสถานที่เรือคายักจัดเตรียมเรือลำใหญ่จัดเตรียมเรือแบบท้องแบนไล่ไป ทั้งหมด ถูกตั้งคำถาม เอาเงินใคร เงินงบประมาณหรือเปล่า เอาเงินเหล่านี้ ไปบริจาคโรงพยาบาลอะไรดีไหมเมื่อวานนี้ผู้จัดการของโตโน่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ออกมาชี้แจงนะคะ บอกว่าการสิ่งที่เห็นเนี่ยค่ะ มันเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐของนครพนมกับ organizer ไม่ได้ใช้งบประมาณของภาครัฐ แต่เป็นการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วน เนื่องจากเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศลนะคะ ส่วนงบประมาณที่จ้าง organizer ก็มาจากสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนกิจกรรมเป็นหลัก ก็ไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐแต่อย่างใด เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังมีรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมก็มาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ บอกว่าตอนนี้ทางนครพนมเองซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักก็มีความพร้อมในการจัดกิจกรรมนี้ค่ะ
เขายืนยันในท้องถิ่นว่าจะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
โปรโมทจังหวัดนครพนมนะ อ่ะเดี๋ยวเราตามกันดูวันเสาร์นี้แล้วนี่นะท่านผู้ชมฮะ